เปิดแล้วงานกินฟินเที่ยวตามวิถีประชารัฐค่ะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวกุลนิษฐ์ศรีวชิรวัฒน์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนายรัฐเป็นสิริเจ้าของปั๊มปตท.ลุงเท่งชะอำ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี และผู้ประกอบการของดีรวม แปด อำเภอของจังหวัดเพชรบุรี ร่วมกันเปิดงานกินฟินเที่ยววิถีประชารัฐ ภายใต้โครงการส่งเสริมการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัย เชื่อมโยงช่องทางการตลาดในการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนทั้ง แปด อำเภอ ของจังหวัดเพชรบุรี ณ ปั๊มน้ำมันปตท.ลุงเท่งชะอำขาล่องใต้ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยภายในงานได้จัดพื้นที่สร้างสรรค์ จำหน่ายสินค้าขึ้นชื่อของชุมชนร่วม แปด อำเภอของเพชรบุรี ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ความเข้มแข็งภายในชุมชนให้มีคุณค่า สร้างรายได้ให้ชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และขับเคลื่อนการเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโก เพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้ออกไปจับจ่ายใช้สอยให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ ได้ประโยชน์ทั้งผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยว ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ณ ปั๊มน้ำมันปตท.ลุงเท่ง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายรัฐเป็นสิริเจ้าของปั๊มปตท.ลุงเท่งชะอำเปิดเผยว่า ทางปั๊มลุงเท่งได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี จัดงานกินฟินเที่ยวตามวิถีประชารัฐ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีให้คึกคักยิ่งขึ้น ส่งผลดีต่อผู้ประกอบการในแต่ละชุมชนร่วม แปด อำเภอ ให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสวิถีชีวิตของชุมชน วัฒนธรรมความเป็นอยู่และเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของแต่ละชุมชนในจังหวัดเพชรบุรี ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวอีกด้วย